วันนี้มาชมปลาบอลลูนนะครับ ปลาบอลลูนออกลูก นะครับสีดำๆ มีปลาทองแล้วนะครับ ปลาทองตักมานะครับ
ยังไม่ไปไม่ออก
ปลาบอลลูนก็ตักมานะครับ
จะเป่าแก่งใหญ่แบบ
ปลางานวัดนะครับ
เนี่ยมัน
ออกลูกแล้ว
เนี่ยมันจะแตกเลยนะเรายังไม่ได้เป่าแก่งใหญ่ หนูบอกว่าแล้วไง
ฝนตกนะครับ ฝนตก ปลาไม่ค่อยสดชื่นนะครับ มาละมาละมาละ ฝากตามด้วยนะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงปลาอยู่นะครับ ไม่เคยเลี้ยง นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกบ่อนี่เป็นอ่างนกยุง อ่างนกยุงนี่เราลงเคยลงไปแล้ว นะครับ ปลาบอลลูน ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ